อันนี้หมายถึงขนาดปกติไหมครับหรือไง
ปกติค่ะ
อ๋อขนาดปกติของเขาใช่ไหม อ๋อนี่คือลูกที่เราเก็บได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้เรากำลังเริ่มเก็บล็อตแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ ปกติเขานิยมบริโภคแบบสุกไหมครับหรือยังไง ลูกแบบสุกหรือว่า
ลูกหำหำ
อ๋อลูกหาม สวัสดีครับพบกับช่องสวนเกษตรทั่วทีปวันนี้ผมจะพาทุกท่าน มาชมแปลงมะเขือเทศ ซึ่งเป็นมะเขือเทศพันธุ์ลูกท้อ ลูกใหญ่ครับ หลายๆท่านก็คงเคยรับประทานมะเขือเทศ แต่วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเขามีวิธีการปลูกอย่างไรดูแลอย่างไรถึงได้มะเขือเทศที่ดก และก็สวยมากครับ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของสวนเลยครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้
ชื่ออุ้มค่ะอยู่บ้านโคกเตาเหล็กค่ะ
ชื่ออุ้ม <laughs> อ๋อวันนี้ ปลูกอะไรครับดิ
ปลูก มะเขือลูกท้อค่ะ
มะเขือเทศลูกท้อ
ค่ะ
ครับ ผมเห็นมะเขือเทศมันมีหลายสายพันธุ์เนาะอันนี้เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ลักษณะของเขามันจะยังไงครับผมเห็นลูก
ลูกใหญ่ค่ะ
จะลูกโตกว่า มะเขือเทศทั่วไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอ๊ะที่ มะเขือเทศอะไรครับที่เราใส่ส้มตำเขาก็เรียกอะไรพันธุ์อะไร
สีดาค่ะ
พันธุ์สีดาใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อแต่อันนี้เป็นท้อ
ท้อค่ะ
อืม แล้วปกติ มันจะปลูกต่างกันไหมครับปลูกยากไหม
ปลูกไม่ยากค่ะ
อืม ที่ไปที่มาที่ปลูกมะเขือเทศลูกท้อนี่มายังไงครับ
ลองดูค่ะ
<laughs> อันนี้เคยปลูกมาก่อนไหม
<laughs> ไม่ค่ะ
อ๋ออันนี้ครั้งแรกเลยครับปลูก
ค่ะ
โอ้แต่ผมเห็นแล้วนี่มัน รู้สึกมันดกมากเลยนะนี่
ค่ะ
<laughs> อันนี้ถือว่าดกไหมครับ
ตัวดกค่ะ
<laughs> ที่ปลูกมาเราเริ่มปลูกเลยเนี่ยมันปลูกยากไหมครับ
<laughs> ไม่ค่ะ
ปลูกไม่ยากเหรอครับ
ค่ะ
อืม อย่างพวกต้นพันธุ์นี่เราซื้อเป็นเบี้ยมาหรือยังไงหรือหยอด
ซื้อเบี้ยมา
อ๋อเราซื้อเป็นเบี้ย
ค่ะ
ซื้อเป็นถาดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถาดนึงมันตกเท่าไหร่นะ
ซื้อมาถาดละ100ค่ะ
อ๋อถาดละ100
ค่ะ
แล้วเราปลูกประมาณไร่หนึ่งเนี่ยเราใช้หลายถาดไหมครับ
อันนี้ใช้อยู่12ถาดค่ะ
12 ถาดต่ออันนี้น่าจะมาไร่หนึ่งเนาะ มะเขือเทศผมก็เคยเห็นเขาปลูกมาเยอะอยู่เนาะเรา วิธีการปลูกของเราเนาะทีนี้เรามีวิธีการเตรียมแปลงยังไงครับ
ก็ ไถตีก็เดินสายปลูกเลยค่ะ
ไถแล้วก็ตีดินให้ละเอียดก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดินสาย นี่เราเป็นระบบน้ำเราใช้อะไรครับ
สายน้ำหยดค่ะ
สายน้ำหยด ทีนี้ความห่างของแถวนี่ กี่เมตรครับ
ประมาณ130
ระยะปลูกของต้นนะครับ
ปลูกอยู่ประมาณ50 เซน
ประมาณ50 เซนต่อต้นอ๋อ อันนี้ถือว่าห่างไหมหรือว่าถี่หรือพอดี
พอดีค่ะ
ใช่ไหมโอ้แต่ผมเห็นดกมากครับเนี่ยครับมันดกมากเลยครับ อย่างมันเกิดขึ้นมาเนี่ยเยอะๆอย่างที่ผมเห็นเนี่ย เราต้องคัดออกไหมหรือว่าเราปล่อยเลยยังไง
ก็ปล่อย
ปล่อยตามธรรมชาติ
<laughs> ใช่ค่ะ
เราก็เลือกเก็บลูกใหญ่ก่อนใช่ไหม
ใช่ลูกที่สุกก่อน
การปลูกเราปลูกเป็นเบี้ยนี่เรา ใช้ปุ๋ยอะไรรองก้นหลุมไหม ก่อนปลูก
ไม่ค่ะปลูกเลยค่ะ
ปลูกเลยใช่ไหมอ๋อแล้วมันใช้เวลากี่วันครับมันสามารถตั้งตัวได้เนี่ย
ค่ะ อาทิตย์หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ใช่
เราให้น้ำบ่อยไหมครับระบบน้ำเช้าเย็นไหมหรือว่า
ให้ทุกวันค่ะ ให้ เวลาละครั้ง
อ๋อเวลาละครั้ง
วันละครั้งค่ะ
ครับ ให้ครั้งหนึ่ง นานกี่นาทีกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงค่ะ
อ๋อประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ใช่
ก็คือพอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ระหว่างนี้เราให้ปุ๋ยไหม เรา
ไม่ได้ให้ค่ะมีแต่ฉีดทางใบค่ะ
อ๋อฉีดพ่นทางใบเป็นฮอร์โมนเหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฮอร์โมนฉีดพ่นทางใบ ฉีดเราฉีดบ่อยไหม
อาทิตย์ละครั้ง
อ๋อพอมันเริ่มโตเนี่ย เราดูแลอะไรมันบ้าง ช่วงที่มันโตขึ้นนะครับมันมีโรคมีแมลงอะไรไหม
ไม่ค่อยมีแต่ว่าช่วงมีหน่วยแล้วอะ เป็นหนอนค่ะ
อืม
หนอนเจาะหน่วยค่ะ
อ๋อ ที่เราเห็นตอนนี้ มันกี่วันแล้วครับเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยตอนนี้
ประมาณ60-70 วันน่าจะได้ค่ะ
คือปกติมันใช้เวลากี่วันนะครับมันสามารถเก็บลูกได้เลยเนี่ย
70 วันได้จะได้
ประมาณ70วันเก็บได้เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
ครับเนี่ยครับอันนี้ผมเห็นดอกมันเนาะ
ค่ะ
อันนี้ผมเห็นเป็นดอกแล้ว
ใช่
มันก็จะเป็นรูปแบบนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วกี่วันครับมันถึงจะ ได้ลูกแบบโตแบบนี้ครับ หลังจากที่มัน ออกดอกแล้วครับ
น่าจะประมาณ10 วันน่าจะได้ค่ะ
10 วันก็ลูกโตแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ สายพันธุ์ของเขาเนี่ย มันจะโตแบบนี้เลยไหมอันนี้หมายถึงขนาดปกติไหมครับหรือไง
ปกติค่ะ
อ๋อขนาดปกติของเขาใช่ไหม ปกติเขานิยมบริโภคแบบสุกไหมครับหรือยังไง ลูกแบบสุกหรือว่า
ลูกหำหำ
อ๋อลูกหามๆ พื้นที่ไร่หนึ่งเนี่ยคิดว่าได้ประมาณกี่ตันครับเนี่ย
ยังไม่ทราบค่ะไม่เคยปลูกค่ะลองทดลองดู
อ๋อ อ๋อทดลองแต่ผมดูแล้วน่าจะเกิน2 ตันไหม น่าจะเนาะ
ค่ะ
<laughs> ถึง10 ตันไหมไร่หนึ่ง ว่า
อาจจะไม่ถึงนะ
<laughs> ก็ยังไม่เคยปลูกแต่ปลูกได้สวยมากครับเนี่ย
ใช่
วิธีเลือกเก็บเนี่ยเราเลือกเก็บยังไงครับ
เลือกเก็บลูกหำหำค่ะ
อย่าง ประมาณนี้ไหมครับ
อันนั้นจะเขียวเกินค่ะ
หรือว่ามันเขียวไป อ๋อลูกเนี่ยครับ
ค่ะ
อ๋อนี่คือลูกที่เราเก็บได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้เรากำลังเริ่มเก็บล็อตแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ อย่างลูก ประมาณนี้ครับมัน อีกกี่วันนี่เราเก็บได้เนี่ย
อีกครึ่งเดือนน่าจะเก็บได้ค่ะ
15 วันเหรอครับ
ใช่
ราคาท้องตลาดตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ถูกมากค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะตอนนี้
อยู่ที่30-40 บาทค่ะ
โล30-40
ถุงละ30-40
ถุงเราทำถุงกี่กิโลนะ
ถุง 5 กิโลค่ะ
ถุง5 โล
ใช่ค่ะ
30-40ถือว่าถูกใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ แล้วช่วงไหนครับที่ ราคามันดี
แล้วแต่ตามท้องตลาดจะมีมากมีน้อยค่ะ
อ่า ครับที่เราปลูกมาอย่างมะเขือเทศลูกท้อนะครับ ข้อดีของเขาคืออะไร อะไรยังไง
ปลูกง่ายรักษาง่ายค่ะ
อ๋อมันไม่ค่อยมีโรคใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราลงทุนปลูกไร่หนึ่งเนี่ยเราลงทุนเยอะไหมครับ
ไม่เยอะค่ะ ประมาณ 4-5 พันค่ะ
อ๋อมันมีอะไรบ้างฮะ
ค่าปุ๋ยค่ายาประมาณนี้ค่ะ
ปุ๋ยค่ายา ไอ้พวกเสาได้ไหมยังไง
อันนี้เป็นเสาเก่าค่ะ ไม่ได้ลงทุนเป็นค่าปอมัด
อ๋อก็ ตกไร่หนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
5,000น่าจะได้ค่ะ
ประมาณ 5,000
ค่ะ
อ๋อ อันนี้ถือว่าลงทุน เยอะไหมครับเนี่ย ถือว่าไม่เยอะ
ไม่เยอะค่ะ
แต่ผลตอบแทนที่ได้คิดว่าน่าจะคุ้มไหมครับ
คุ้มค่ะ
<laughs> น่าจะคุ้มอะเนาะ
ค่ะ
ที่เราปลูกมาอย่างมะเขือเทศลูกท้อนะครับ ข้อดีของเขาคืออะไรยังไง
ปลูกง่ายรักษาง่ายค่ะ
อ๋อมันไม่ค่อยมีโรคใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วใครสนใจอยากปลูกไอ้มะเขือเทศลูกท้อบ้างนี่มีคำแนะนำไหมครับ
ค่ะ ปลูกเลยค่ะ รักษาง่ายดูแลง่ายค่ะ
แล้วก็การลงทุนก็ไม่สูงมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ